สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นล้อฟอซ่าพี่เขาส่งมาจากระยองมาครับ อยากได้เป็นสีทองแคนดี้ ลอกสีทุกอย่างเหมือนเดิมทุกคลิปเลย ลอกสี ยิงทราย แช่น้ำยาเคลือบอลู ติดเทปหน้าสัมผัส แล้วก็อบไล่ชื้นครับ layer แรกทองแคนดี้ เหมือนเดิมที่เราพูดทุกครั้งหรือทำทุกครั้งนะครับ ก็คือทองแคนดี้เนาะที่ที่ผมเจอปัญหาเรื่องสีด่างครับ จะมีทอง มีฟ้า มีม่วงครับ วิธีการทำก็จะแตกต่างจากสีแคนดี้ตัวอื่นๆแค่นั้นเอง ลงแคนดี้ทองเสร็จอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีครับ ต่อมามันจะเป็นเนื้อโคม แล้วก็มาลง clear ให้สีจริงมันออกครับ ส่วน clear พ่นตามปกติเลยครับ เหมือนที่เราบอกไปซ้ำๆย้ำๆก็คือไล่ซอกก่อนครับ พยายามยิงซอกก่อนแล้วค่อยมาเก็บด้านขอบครับ เพราะว่าด้านขอบเหลี่ยมมันน้อยเนาะ สีมันก็จะติดง่ายครับ แต่ถ้าซอกมันเยอะอุณหภูมิไม่ได้มันก็จะยิงไม่ค่อยเข้าครับ ถ้าปืนปืนทั่วไปนะ ผมจะอบที่สองร้อยองศาสี่สิบนาทีนะครับสำหรับสีทองเนาะ อันนี้ผมก็จะยิงไฟเข้าชิ้นงานครับ ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเวลาโดนไฟมันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือเอาเป็นไฟสตูดิโอเลย คือยิงเข้าชิ้นงานให้เพื่อนๆดูมิติของสีก็ประมาณนี้ สีแคนดี้ตระกูลสีแคนดี้จะเป็นพวกสีโปร่งแสงนะครับ ก็คือให้ความใสความสว่างนั่นแหละ มันออกจะไปทางโครเมียมหน่อยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับโครเมียมน้ำครับ ได้แค่เงาประมาณนึงครับ ออกแดดก็เฉดประมาณนี้ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เพจ เก้าสอง powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่สารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ